ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ท่านผู้ชมคะพูดถึงย่านรามคำแหงหรือถนนรามคำแหงแห่งนี้ค่ะจะมีมุสลิมแล้วก็มัสยิดหรือว่าพี่น้องมุสลิมอยู่ในย่านนี้เยอะทีเดียวนะคะ แล้วร้านอาหารก็มีให้บริการอยู่หลากหลายรูปแบบค่ะวันนี้ช่วงครัวฮาลาลพาท่านผู้ชมมาที่ร้านอาหารที่มีบริการหลากหลายอย่างเช่นอาหารบรรยากาศในห้องแอร์บรรยากาศแบบนั่งสบายแล้วก็มีบรรยากาศแบบจัดเลี้ยงด้วยรายการอาหารก็เป็นรายการอาหารพิเศษไว้ต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวตามมาริยาไปในครัวเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยห้องอาหารโซเฟียนะคะมีอาหารพิเศษอีกหนึ่งรายการซึ่งเป็นตำรับของทางห้องอาหารเองนะคะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูผู้บริหารเจ้าของแล้วก็เป็นแม่ครัวด้วยในวันนี้นะคะคุณร้อมะบุญทรัพย์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
นะคะอย่างที่บอกท่านผู้ชมว่าทางเลือกของห้องอาหารโซเฟียเนี่ยมีอาหารหลายชนิดหลายแบบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ห้องอาหารโซเฟียทำอะไรให้กับทางท่านผู้ชมได้ชมคะ
วันนี้วันนี้จริงๆแอบเอาเมนูของทางภาคใต้เรานะคะ
ค่ะ
ทางทางทางภูเก็ตอาจจะเป็นอาหารที่นิยมแล้วเราก็เอามาปรับเพื่อลูกค้าที่เข้ามาในร้านมีหลากหลายจะได้ มีไว้รองรับลูกค้าได้นะคะจะเป็นแกงเนื้อปูใบชะพูนะคะ
ค่ะ ค่ะส่วนผสมของเขาคืออะไรคะ
จะมีเนื้อปูนะคะพริกแกงของเราเนี่ยค่ะน้ำพริกแกงเผ็ดที่สำคัญก็คือจะมีขมิ้นเป็นส่วนผสมน้ำปลานะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลปี๊บนะคะ
ค่ะ จะใช้น้ำกะทิด้วยนะคะหัวใจของเขาเลยก็คือจะเป็นใบชะพู
คุณล้อมาคะเดี๋ยวเริ่มทำเลยนะคะ
ค่ะ อันดับแรกเราจะใช้น้ำมันนะคะในการผัดพริกเครื่องแกง จะใส่น้ำเครื่องแกงพริกแกงนะคะ ผสมน้ำกะทินิดหน่อยเพื่อให้เขาผสมผสานได้เร็วขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า เนี่ยค่ะน้ำมันเขาก็จะลอยเหลืองแดงสวยอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชม
เมื่อน้ำพริกแตกแตกดีแล้วเราก็ค่อยๆรินน้ำกะทิตามมาก็ได้นะคะ
กะทิสดจะหวานนะคะท่านผู้ชม
นะคะค่ะ มันจะได้ความนวล นวลของกะทิด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะใส่น้ำกะทิเยอะนิดนึงเพื่อให้เป็นน้ำแกงนะคะ
ค่ะ ค่ะ จุดเด่นของจานนี้คืออะไรฮะของแกงหม้อนี้คือ
จะมีเนื้อปูซึ่งเราจะใช้เนื้อปูที่สดแล้วก็
ค่ะที่เตรียมมาได้คือพร้อมรับประทานได้เลยอะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ปูซึ่งนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะหวานนี่ก็อาจจะเป็นหวานเสน่ห์นิดนึงนะคะ
หวานกลมกล่อมอะค่ะประมาณ
ค่ะหวานกลมกล่อม
เป็นน้ำปลา
ด้วยนะคะ
นะคะด้วยนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นเป็นรสชาติที่นำไม่ใช่หวานนำนะคะ
ค่ะ น้ำปลาเขาก็คือเสน่ห์ของเขาซึ่งมันสอดคล้องกับแกงอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ แกงไทยค่ะ อ่าหลังจากเดือดแล้วเราก็จะมาเติมเนื้อปูกันเลยนะคะ
นี่แหละค่ะหัวใจของเขานะคะ
อ่าหัวใจของแกงเลยนะคะ
เพราะว่าเขาจะเป็นชิ้นเป็นก้อนๆ
ชอบมากก็ใส่มากค่ะ อ่าหลังจากนี้เราก็จะใส่ พระเอกเลยนะคะเป็นใบชะพูนะคะซึ่งเป็นเอ่อเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีกับน้ำพริกแกงแกงปูเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วสีเขาว่าเขาจะมีความเป็นอาหารใต้นิดนึงก็คือ
ค่ะ ทางใต้เนี่ยของขมิ้น
เหลืองของขมิ้นนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ใส่ตรงนี้เลยค่ะ น่าทานทั้งทั้งปูทั้งผักค่ะ ใบชะพู อันนี้ต้องทานร้อนๆนะคะ
ค่ะ
และนี่คือแกงปูนะคะ ใบชะพู แล้วก็ทานกับเส้นหมี่ที่จัดเป็นคำลวกไว้เรียบร้อยสวยงามแบบนี้เลย
ลวก แทนข้าวค่ะ
คุณรมาคะนอกจากแกงปูใบชะพูแล้วเนี่ยเรามีอาหารอื่นๆอะไรอีกไหมคะที่เป็นพิเศษ
เออค่ะ สำหรับเมนูอื่นของทางร้านก็มีมากมายนะคะแต่ถ้าจะให้แนะนำดีๆเด็ดๆในเมนูปลาเนี่ยก็ทางร้านขอแนะนำเมนูของปลากระพงนึ่ง
ค่ะ
ซีอิ๊วนะคะหรือก็ถ้าจะเป็นในเรื่องของอ่ารสรสจัดนิดนึงก็จะเป็นปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างมัสมั่นที่เคยทำให้ดูแล้วก็อันนั้นรายการอาหารนั้นก็
ค่ะอันนั้นก็คือของใช่
จานเด็ดด้วย นะคะ
จะเป็นมุมของกาแฟนะคะเป็นกาแฟเอ่อกาแฟสดนะคะซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในเทรนด์ของปัจจุบันนี้เหมือนกัน <laughs> ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ลูกค้าที่ไม่ไม่ทานอาหารหนักหรืออะไรก็ต้องการที่มาพักผ่อนแล้วก็มานั่ง
ค่ะ พูดคุยธุรกิจ
ทานกาแฟพูดคุยพบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
พบปะหารือ
ที่ยังไงก็เชิญได้ที่ร้านกาแฟคาเฟ่แอดไฟนะคะอยู่ติดกับร้านโซเฟียค่ะ
คือร้านเนี่ยอยู่ตรงไหนและเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะนะคะ
ร้านโซเฟียเปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนะคะเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะคะถ้ายังไงผ่านไปมาอยู่ รามคำแหงเส้นรามคำแหงซอยห้านี้ก็เชิญแวะได้เลยนะคะแล้วก็เรามีทั้ง ห้องอาหารแล้วก็บริการจัดเลี้ยงทั้งในและนอกสถานที่
ข้างหลังจะมีที่จอดรถแล้วก็จะมีห้องละหมาดหากแม้นว่าท่านผู้ชมไม่ได้มารับประทานอาหารก็มาใช้บริการละหมาดที่ห้องอาหารโซเฟียได้หาไม่ยากเพราะว่าห้องอาหารโซเฟียอยู่เยื้องๆกับ
ได้ค่ะได้ ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย
ศูนย์กลาง นะคะยังไงก็ตามแต่เนี่ยท้ายรายการนะคะท่านผู้ชมค่ะจะมีเบอร์โทรศัพท์ท่านผู้ชมสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยและที่สำคัญในช่วงปลายปีนี้ทราบมาว่าจะมี โรงแรมที่อยู่ในโซนของในส่วนของใกล้กับห้องอาหารโซเฟียนี้แหละค่ะ
ค่ะจะมี โรงแรมที่จะเสร็จในอนาคตอันใกล้นี้นะคะประมาณอีก สี่ห้า เดือนในเดือนตุลา โรงแรมอันมิรอสอันมิรอสของเราเข้ามาใช้บริการได้ค่ะเราจะมีห้องอาหารห้องจัดเลี้ยงแล้วก็ห้องพักนะคะซึ่งรองรับ
นะคะ
เอ อี ซี ได้เลย
ค่ะ
ตลอดเดือนรอมฎอนเนี่ยทางร้านจัดอาหารบุฟเฟ่ไว้รองรับลูกค้าค่ะช่วงรับศีลอดสามารถโทรจองได้นะคะจะมาเป็นหมู่คณะหรือว่ายัง
ช่วงช่วงละศีลอด
เป็น มากันครอบครัวหรือยังไงก็เชิญโทรจองได้นะคะ
สำนึกต้องขอบคุณมากเลยค่ะ คุณรอมาคะที่มาทำอาหารให้ทางครัวฮาลาลได้ชมกันนะคะ
ค่ะ
ทางรายการมีผลิตภัณฑ์มาฝากด้วยค่ะนะคะผลิตภัณฑ์แรกค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง
ค่ะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองค่ะนะคะ
ค่ะ
ส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นน้ำมันสุขภาพค่ะ จะเป็นน้ำมันพืชเอเมอรัลเนติเบนค่ะนะคะ ให้กับห้องอาหาร
ขอบคุณค่ะ
โซเฟียด้วยวางตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวช่วงท้ายเราลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับช่วงครัวฮาลาลวันนี้นะคะอาริยาแล้วก็คุณรามาต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ
ค่ะ นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สนับสนุนโดยน้ำมันพืชเอเมอรัลนิวทริเบลน คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ แกงปูใบชะพู ใช้น้ำตาลอะไร ก น้ำตาลปี๊บ ขอ น้ำตาลทราย ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ท่านที่ตอบถูกจะได้รับชุดของขวัญ ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง หนึ่งชุดค่ะ